วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักธุรกิจหญิงที่ต้องบอกว่าสร้างความสำเร็จ มาด้วยตัวเองล้วนๆเลยนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง สินค้าแบรนด์ Spanx เธอชื่อซาร่า เบลคลีย์ เธอเกิด เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1971 นะครับเธอเกิดในรัฐ ฟลอริดานะครับประเทศอเมริกา ซึ่ง มีความใฝ่ฝันและมุ่งมั่นในการทำธุรกิจตั้งแต่เด็กเธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการขายเครื่องใช้สำนักงานและมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่แตกต่าง ซาร่าก่อตั้ง Spanx ด้วยเงินลงทุนส่วนตัวเพียง 5,000 ดอลลาร์ในขณะที่เธออายุเพียง 29 ปี ความมุ่งมั่นและความเชื่อในผลิตภัณฑ์ของเธอทำให้เธอนั้นประสบความสำเร็จ แม้จะเผชิญการปฏิเสธจากผู้ผลิตหลายรายซาร่า ยังยืนหยัดในความฝันของเธอนะครับผลิตภัณฑ์ Spanx ได้เปลี่ยนแปลงวงการเครื่องแต่งกายด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ปัจจุบันซาร่ามีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 1.2 พันล้านดอลลาร์และก็ยังคงเป็นผู้นำในวงการเครื่องแต่งกาย ผลิตภัณฑ์ Spanx ของเธอยังคงได้รับความนิยม อย่างต่อเนื่อง ทั่วโลก Failure is not the outcome. Failure is not trying. ความล้มเหลวไม่ใช่ผลลัพธ์ที่แย่แต่ความล้มเหลวคือการไม่พยายาม